เราไม่ดีนะแต่พอเราเริ่มเรียนมากขึ้นเราไปตอบโจทย์ว่าทำไมเราถึงไม่รวยเหมือนคนข้างบ้าน เราจะรู้ว่าสิ่งที่แม่ทำแม่ภูมิใจแล้วหลายคนใน OEM บ้านเราเนี่ยภูมิใจมากกับฉันเป็นมือรับจ้างโอ้เนี่ยฝรั่งมาถึงที่ญี่ปุ่นนะมันโค้งแต่หัวโขกถึงพื้นมาทุกวันโอ้เนี่ยเราเป็นที่รักเราเป็นคนเราเป็นหนึ่งในดวงใจของผู้ชายคนนี้ที่เขามา สั่งซื้อจากผลิตจากเรา เราภูมิใจกับเป็น OEM แต่เราลืมว่าโครงสร้างในอนาคตของลูกและโครงสร้างของตัวท่านเองเนี่ยแข็งแรงถ้าเขาไปล่ะ ท่านจะทำยังไงต่อ ธุรกิจในอาหารเนี่ยล้มแล้วไปเร็วมากนะฮะท่านสายันบางคนนะแบบว่ามันอยู่ๆปุ๊บ อยู่ๆยุโรปเนี่ยเล่นแง่บอกเนี่ยอย่างที่บอกว่าไก่ไทยมีปัญหาขาใหญ่ไม่กลัวครับไม่เอาใช่ไหมฉันส่งจีนเลยฉันส่งญี่ปุ่นเลยแต่ขาน้อยอย่างเราเขาไม่รับจ้างเราจะมีปัญหาแต่สิ่งที่ท่านต้องเตรียมตัวคือท่านต้องโครงสร้างท่านต้องแข็งแรงท่านอาจจะภูมิใจในความเป็นอะไรของท่านสักอย่างแต่ท่านต้องหา partner ดีๆนะครับแล้วก็ถ้าท่านจะอยู่ได้ต่อท่านต้องหาว่าฉันจะทำอะไรมันขึ้นมาใหม่ นะครับอะไรที่มันขึ้นมาใหม่ความเสี่ยงพวกนี้มันเกิดขึ้นอยู่แล้ว ท่านอาจจะต้องคิดว่าการเป็น OEM หรือรับจ้างผลิตเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตท่านเท่านั้นนะครับอย่าเป็นตลอดธุรกิจอาหาร นะครับผมถึงฝากว่าที่ยกตัวอย่างแม่ทุกวันก็เพราะว่าแม่ยังอยู่นะยังแซวแม่แม่ถ้าแม่ขายขนมถ้วยละ5 บาทในบัดนี้ผมอาจจะไม่ต้องลำบากเท่านี้ก็ได้ตอนนั้นแม่ขายถ้วย50 ตังค์เองผมจำได้นะ50 ตังค์ถ้าเกิดเขาให้เหรียญสมัยก่อนมีเหรียญ5 บาทเล็กๆถ้า5 บาท5 บาทถุงบาทนึงอะไรเงี้ย ถ้าถูกใจใครก็ใส่ถุงหลายๆถุงยกไปหมดเลยไม่ต้องนับอะไรเงี้ยเอาลมเพราะว่าแล้วมันขายหมดทุกวันขายหมดหม้อทุกวันผมต้องล้างหม้อทุกวันแต่รู้ว่าเงินทองไม่รู้และวิธีการคำนวณภาษีไม่คำนวณรายได้กับการ cost leadership ของท่านน่ะไม่รู้ครับแม่บอกว่าจะมีคนส่งมะพร้าวเอาอะไรมาให้มาแล้วก็ปั่นทำน้ำกะทิกันตามข้าวอะไรเสร็จถึงเวลาเขามาเก็บตังค์ก็เก็บไป ถึงเวลาขายมาก็เก็บมาเอาให้เก่งแบบว่าให้ลูกส่งเรียนหนังสืออันนี้เก็บไว้ใช้บ้านตัวเองอันนี้ทำมาแต่ไม่รู้ว่าไอ้ cost ที่แท้จริงระหว่างการทำรับจ้างเขาทำเนี่ยไม่รู้นั่นคือสิ่งที่ผมพยายามเดินผมอยู่ตลาดหลักทรัพย์7 ปีเนี่ยอธิบายวิธีการทำธุรกิจ ผมทั้งมาอยู่อาหารอย่างที่พี่บอกว่าหลายคน ไม่สนใจเรื่องภาษีไม่สนใจเรื่องวิธีการบริหารเงินกับ cost ที่ตัวเองทำแล้วก็สนใจแต่ว่าฉันมั่นใจว่าสิ่งที่ฉันถูกจ้างจากบริษัทใดบริษัทหนึ่งหรือผู้ค้าที่มาสั่งท่านทำเนี่ยเป็นเรื่องที่ท่านมั่นใจแล้ว ระวังนะครับสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของอุตสาหกรรมอาหารข้อสุดท้ายก็คือ ความเชื่อมั่น ถ้าท่านมั่นใจว่าท่าน